Stugna P มันเป็นจรวดระเบิดรถถังสายพันธุ์ของยูเครน ตอนที่เริ่มต้นของสงครามที่รัสเซียเข้ามารุกรานนะ มันได้รับความนิยมอยู่ แต่หลังจากที่กามิกาเซ่เข้ามาแสดงบทบาทแล้วมันก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่มันระเบิดแม่นนะทำลายล้างสูง สาเหตุที่ไม่ได้รับความนิยมก็คือว่า อุปกรณ์มันเยอะเกินไป คนคนเดียวนะไปทำงานไม่ได้นะ อย่างต่ำก็3 คนถึงจะทำงานได้ เพราะว่ามันเตรียมอุปกรณ์ไปเยอะ มันถึงจะทำงานได้ ตอนหลังเนี่ยมันมีกามิกาเซ่เข้ามาแสดงบทบาทในสงคราม Stugna P ก็รู้สึกว่าจะจางหายไป สังเกตดูรถคันนี้มันเป็น BMP เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันจะระเบิดให้ดูนั่น มันก็รุนแรงอยู่ ทำลายล้างได้จริง แต่มันต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะเกินไป